ถ้ามองโลกในแง่ดีก็จะพบสิ่งดีๆในชีวิต ข้อคิดจากคุกกี้หนึ่งห่อกับการตัดสินคน สอนใจได้ดีมาก ที่สนามบินนานาชาติระดับโลก มีนักธุรกิจหญิงแต่งตัวดีคนหนึ่ง จำเป็นต้องรอเปลี่ยนเครื่องบินเป็นเวลาถึงสามชั่วโมง เพื่อไปจุดหมายปลายทาง เธอจึงตัดสินใจเดินไปซื้อหนังสือหนึ่งเล่ม และคุกกี้หนึ่งห่อ จากนั้นก็หาที่นั่งเพื่ออ่านหนังสือและกินคุกกี้ฆ่าเวลาไปพลางๆ เธอสอดสายสายตามองหาที่นั่งได้หนึ่งที่ ข้างๆเธอมีชายหนุ่มซึ่งนั่งเหยียดกายอย่างไม่สนใจใคร สักครู่หนึ่ง ขณะที่เธออ่านหนังสือ ชายหนุ่มก็ยื่นมือมาหยิบขนมคุกกี้ออกจากถุง ซึ่งวางอยู่ระหว่างคนทั้งสอง แล้วกินมันทีละชิ้นทีละชิ้น เธอมองเขาด้วยความโกรธ แต่ก็ไม่ต้องการทำให้เรื่องวุ่นวาย เธอจึงทำเป็นไม่สนใจ เธอเริ่มรู้สึกเบื่อที่จะกินคุกกี้และเฝ้ามองนาฬิกา ในขณะที่ชายหนุ่มซึ่งเป็นขโมยผู้ไร้ยางอาย กำลังนั่งกินมันเรื่อยๆ เรื่อยๆ เธอเริ่มโมโหและคิดในใจว่า ถ้าฉันไม่ใช่ผู้ดีมีการศึกษาแล้วแล้วก็ ฉันจะชกหน้าเจ้าหมอเนี่ยให้แหลกไปเลย ทุกครั้งที่เธอหยิบกินหนึ่งชิ้น ชายหนุ่มก็หยิบมันกินหนึ่งชิ้น ทั้งสองส่งสายตามองกัน เมื่อคุกกี้เหลือเพียงชิ้นสุดท้าย เธอหยุดและอยากรู้ว่าชายหนุ่มจะทำอย่างไร ชายหนุ่มค่อยๆหยิบคุกกี้ชิ้นสุดท้าย แล้วหักออกเป็นสองชิ้น ส่งให้เธอครึ่งชิ้น และกินเองครึ่งชิ้น เธอรับคุกกี้จากชายหนุ่มอย่างรวดเร็ว และคิดในใจว่า เขาช่างเป็นคนไร้มารยาทสุดๆ ช่างไร้การศึกษา ไม่มีแม้แต่จะพูดคำว่าขอบคุณสักคำ เธอลุกขึ้นหยิบข้าวของทั้งหมด แล้วตรงไปยังประตูขึ้นเครื่อง ไม่แม้แต่จะเหลียวหลังกลับมามองหัวขโมยผู้ไร้มารยาท ซึ่งนั่งอยู่ที่เดิม ภายหลังจากขึ้นเครื่องและนั่งประจำที่อย่างสบายแล้ว เธอก็หยิบหนังสือที่อ่านค้างอยู่ขึ้นมาอีกครั้ง ในขณะที่หยิบหนังสือจากกระเป๋า ก็พบว่ามีขนมคุกกี้หนึ่งห่อ เธอตกใจมาก ถ้าคุกกี้ของฉันยังอยู่ที่นี่ ก็แปลว่าคุกกี้ห่อนั้นเป็นของชายหนุ่ม ที่แบ่งให้เธอกิน เธอลุกขึ้นทันทีและวิ่งออกจากเครื่องบินไปยังที่นั่งของชายหนุ่ม แต่คงเหลือแต่ที่ว่างเปล่า มันสายไปเสียแล้ว ที่จะได้ขอโทษชายหนุ่ม ระหว่างเดินกลับเข้าเครื่อง เธอรู้สึกเจ็บปวดหัวใจ เธอนั่นเองที่ไร้มารยาท ที่เป็นหัวขโมยที่ไร้การศึกษาตัวจริง จะมีสักกี่ครั้งในชีวิตของคนเรา ที่ค้นพบว่า สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นมันไม่ใช่เรื่องจริง มันเป็นการเข้าใจผิด มีกี่ครั้งในชีวิตที่เราขาดความไว้วางใจผู้อื่น และทำให้เราตัดสินผู้อื่นจากความคิดเย่อหยิ่งของเราเอง ซึ่งห่างไกลจากความเป็นจริงมากมาย นี่แหละที่ทำให้เราต้องคิดซ้ำแล้วซ้ำอีก ก่อนจะตัดสินผู้อื่น หลายๆสิ่งไม่ได้เป็นอย่างที่เห็น ควรมองผู้อื่นในแง่ดี แล้วคอยสงสัยตัวเองว่า เรามองโลกในแง่ดีพอแล้วหรือยัง เราเคยแบ่งปันอะไรให้แก่คนอื่นบ้างหรือไม่ ข้อความเสียง บาย นันทนา บำเพ็ญ